ธุรกิจเช่าสินสอด ล้วงกลยุทธ์ฟัน สิบ ล้านบาทต่อปี เช่า หนึ่งล้าน สาม ชั่วโมง โกย ห้าหมื่น บาท ธุรกิจให้เช่าสินสอด เช่าได้หมด ยันพ่อแม่ เพื่อน แม้กระทั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว ล้วงกลยุทธ์ฟัน สิบ ล้านบาทต่อปี เช่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทแค่ สาม ชั่วโมงได้ ห้าหมื่น เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ธุรกิจเช่าสินสอด เปิดอีกมุมสาวแกร่งข้างกาย เอรียาสกุล นอกจากเป็นนักเรียนร้องสิทธิ์ ยังเป็นนักธุรกิจคิดแปลกไอเดียแหวกอีกด้วยถามว่าอะไรที่ชาวบ้านไม่ทำฉันทำ กายจะชอบทำอะไรแปลกๆ อะไรก็ได้ที่มันหาเงินได้ง่าย และยังไม่มีคนทำ Wedding Planner มีทั่วไป จัดดอกไม้มีเยอะ มีทุกที่ ไปไหนก็เจอ สินสอดยังไม่มีคนให้เช่านี่ กายก็เลยคิดว่าเอาเงินไปให้เขาเช่าดีกว่า เพราะเรารู้มาตลอดแล้วว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวส่วนใหญ่จะรู้เลยว่าเงินที่วางอยู่ตรงนั้น บางทีเงินของพ่อของแม่ ของพี่ป้าน้าอามาวาง เสร็จงานก็คืน คือบางคนไปกู้ธนาคารซึ่งจ่ายดอกเบี้ย ไปบอกแม่ แม่หนูจะเอาเงินให้เขาเช่า แม่นี่ตะโกนด่าเลย อย่าไปทำนะ มันเสี่ยง แฟนก็ไม่เห็นด้วย ใครที่ไหนเขาจะมาให้เช่าเงิน ก็ไม่รู้สิ แต่คนแปลกๆมันก็มีนะ กายก็เลยเปิดเพจโพสต์และแชร์ไป ให้เช่าเงินเช่าทองไปวางเป็นสินสอดนะ ภายในระยะเวลาข้ามคืนที่กายโพสต์ เหมือนกับว่ามันเป็นไวรัลเลย สื่อก็เข้ามา มาสัมภาษณ์ สื่อก็เริ่มเชิญไปออกรายการ ก็เลยเป็นธุรกิจที่แปลก แต่ถามว่ามีคนใช้บริการไหม มี ถามว่ากายเอาลูกค้ามารีวิวได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันอยู่ในข้อสัญญา ทุกอย่างจะเป็นความลับทั้งหมด จะไม่มีข้อมูลของลูกค้าที่รั่วไหลออกมา ฉะนั้นกายทำธุรกิจนี้โดยการที่ไม่มีการรีวิวใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าคนแรกต่างคนต่างกลัว ลูกค้าคนแรกเลย ต่างคนต่างกลัวกัน ไอ้เราก็กลัวเขาปล้น แต่ก็ต้องไป ต้องลองดู ก็ขนเงินไป เขาก็กลัวเราไม่ไป เพราะจริงๆลูกค้าต้องโอนมาให้ครบก่อน พอถึงงานวันจริงไป ไม่มีใครไป เขาก็เสียหน้าไง เขาก็เลยโทรจิกๆ เราก็กลัว เราจะโดนปล้นหรือเปล่า แต่ก็พยายามป้องกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัญญาอะไร ครั้งแรก เช่าเงิน ห้าแสน บาท โซนอีสาน กายก็ได้มา สามหมื่นห้าพัน บาท ราคาเท่าไหร่บ้าง ก็จะมีสองเรท กรุงเทพกับเชียงใหม่ โซนนี้จะเป็นพื้นที่ของกาย กายสามารถให้ราคาต่ำได้ แต่ถ้าต่างจังหวัด ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ กายบริการหมด แต่ว่าค่าบริการจะเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ฉะนั้นสำหรับต่างจังหวัด เช่าเงิน ห้าแสน จ่าย สามหมื่นห้าพัน บาท ถ้าทอง สิบ บาท จ่าย ห้าพัน บาท แต่ถ้าในกรุงเทพปริมณฑล หรือเชียงใหม่ ห้าแสน จ่ายแค่ สองหมื่น บาท เพราะไม่ต้องเดินทางไกล ง่ายๆใกล้ๆ ถ้าต่างจังหวัดอีสานใต้ ค่าเดินทางก็จะเยอะ ส่วนจังหวัดไหนเยอะสุดหรอ ภาคอีสานจะเยอะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เคยมีเงินหายทองหายบ้างไหม ก็ไม่มีนะ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้ากลัวหน้าแตก เพราะกายระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าหายจะเป็นเรื่องและจะเป็นข่าวหนึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ในการเช่าสินสอด จะต้องส่งภาพบัตรประชาชนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาด้วย และสองคนต้องเซ็นกำกับสำเนาถูกต้อง หมายความว่าต้องรับรู้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายเดียวรับรู้ อีกฝ่ายไม่รับรู้ ทั้งสองฝ่ายต้องรู้ร่วมกันยันพ่อยันแม่ด้วย คุณต้องไปเคลียร์กับพ่อกับแม่คุณให้เรียบร้อย นอกจากสินสอดให้เช่าอะไรอีกถ้าแปลกกว่านั้นก็เช่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว เคสที่กายเคยเจอเช่าเจ้าบ่าว พี่เขาอายุเยอะแล้วเป็นนักธุรกิจ และเขาเชื่อเรื่องดวงเรื่องโชคลาภ แล้วหมอดูบอกว่าถ้าปีนี้ไม่แต่งงานเขาจะจน เขาก็เลยเช่าเจ้าบ่าวมาแต่งงาน จัดแต่งจริงๆ แต่ไม่ได้ใช้นะ เขาเรียกว่าแก้เคล็ด เลือกสเปคได้ไหม ถ้างานด่วนๆจริงๆ ก็ไม่สามารถเลือกได้ แต่เกรดของกายก็จะไม่ใช่ผู้ชายเกรดต่ำๆ ก็หล่อๆ ไม่ให้ขายขี้หน้า ราคาเท่าไรสำหรับเช่าเจ้าบ่าว หมื่นหนึ่งค่ะ อยู่ได้กี่ชั่วโมง ก็อยู่จนงานเสร็จ สามารถถ่ายรูปไปโพสต์ได้เลย ถามว่าเช่าพ่อแม่ก็ได้ไหม ถ้าเราทำเราต้องทำให้ครบ คนต้องมีอะไรสักอย่างที่มันขาด เราต้องเกาให้โดนจุดเขาขาดพ่อขาดแม่ ถามว่าขาดยังไง บางคนพ่อแม่ตายหมดแล้ว บางคนจะแต่งเมียคนที่สอง ไม่อยากให้พ่อแม่รู้ ถ้าเจ้าบ่าวจะเช่าพ่อแม่ เจ้าสาวก็ต้องรู้ด้วยว่า นี่คนเช่านะ ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆ บางทีครอบครัวเขาไม่ยอมรับเจ้าสาว เจ้าสาวท้องแล้ว แต่ครอบครัวไม่ยอมรับ ทางฝั่งเจ้าสาวก็ต้องจัดงานให้มันสมหน้าสมตา ต้องมีพ่อแม่ มีญาติมา ไม่งั้นก็จะเป็นขี้ปากชาวบ้าน ธุรกิจนี้สร้างรายได้ให้เรามากไหม ก็เยอะนะคะ ก็หลักสิบล้านต่อปี รายได้ดีนะ มีเงินแค่ล้านเดียวไปให้เขาเช่าแค่สามชั่วโมง ได้ ห้าหมื่น บาทกายเคยให้ได้สูงสุด สิบ ล้าน ค่าเช่าตอนนั้น สามแสน แล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียด้วย คือเงินมันก็คือเงิน เช่าไปโชว์ ไม่ได้เช่าไปใช้ มันเหมือน prop ในงานแต่งงานเท่านั้น โอกาสทางธุรกิจมีอยู่ทุกที่ เพียงแต่คุณจะมองเห็นหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด